สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับเราในเกม ROV ในรอบนี้เราก็เล่นเป็น carry เซริก้านะ ส่วนฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น carry ตีรี่นะ เราก็เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เราก็จะไม่บวกมากนะ อีกอย่างเราไม่มีคนเลี้ยง เราก็จะพยายาม save ตัวเองให้มากที่สุด ตอนนี้ตีรี่ก็จะมีอาญามา save นะ เราก็ยังไม่กล้าเข้าใกล้นะ ของยังไม่มีอะไรเลย ก็พยายามอยู่ห่างๆไปก่อน เพื่อนก็ยังไม่ค่อยมาเติมเท่าไหร่ เลนอื่นค่อนข้างดุเดือดนะ เลนเราจะเงียบมาก ตอนนี้ก็สังเกตเห็นว่ากลุ่มเพื่อนกำลังจะไปเอา Abyss Dragon ส่วนทางเราก็โดนตีรี่กดค่อนข้างหนักเลย บัตเตอร์ไฟไปก่อกวนเพื่อนเราแล้วเราก็ไปเติมนะ เรียบร้อยบัตเตอร์ไฟไปแล้วนะ ส่วนตอนนี้ทางยุ้ยแล้วก็ทางตีรี่ก็ไม่กล้าเข้าเท่าไหร่นะ เพราะว่าเรายิง ulti ขวางไว้เมื่อกี้ แต่ก็ยังไม่สามารถเอา Abyss Dragon ได้นะ ทุกคนก็เลือด low กันแล้วก็พากันถอยนะ ทางด้านตีรี่ก็เหมือนจะเอาต่อนะ เดี๋ยวเราไปเติมสักหน่อย ตีรี่ถอยไปแล้วก็ กลับไปเคลียร์ creep เหมือนเดิมนะเรา ตอนนี้นาคอสกำลังพยายามที่จะเอา Abyss Dragon เดี๋ยวเราก็ไปเติมสักหน่อย อาญาก็เห็นเราแล้วนะ ตอนนี้ก็ตีรี่ก็น่าจะมาเติมในอีกสักครู่หนึ่ง แต่ว่าทีมเราก็อยู่กันครบนะ ตอนนี้เราก็ได้ Abyss Dragon มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตีรี่ก็เลือดเหลือนิดเดียวนะ แต่ว่ายังเอาไม่ได้นะ เพราะว่ามุมยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ บัตเตอร์ไฟก็มาวนเวียนอยู่แถวๆนี้นะ ยังไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะสำหรับเรา นั่นๆๆ จะเห็นว่ามีบัตเตอร์ไฟมาแอบๆอยู่ตามป่านะ เราก็เช็คดูก่อนนะ
Time to gather some intel.
ก็ยังไม่มั่นใจ มากนะบัตเตอร์ไฟไปหรือยัง
My life is 5% luck,
ตีรี่ก็ยังดูมั่นใจอยู่นะคิดว่าบัตเตอร์ไฟน่าจะยังไม่ไป
95% just doing it.
นั่นไงมาแล้วมาแล้ว เกือบไปแล้วเรา ถ้าเกิดเผลอเข้าลึกอาจจะโดนบัตเตอร์ไฟปาดตายคู่เลยก็ได้นะ ตอนนี้โอกาสของเราก็มาแล้วนะ จะเห็นว่าตีรี่กับอาญานี่ลงไปตรงกลางแล้ว ก็แสดงว่าเลนเราเนี่ยว่างแล้วนะ เราก็จะไปเอาป้อมให้ได้
Time flies.
ตีรี่ก็เหมือนกำลังจะขึ้นมาหาเราแล้วนะ เราก็ตัดเลือดแล้วก็หามุมดีๆก่อน มุมที่แบบว่าเราพร้อมที่จะถอยได้นะ เลือดป้อมเหลือนิดเดียวขออันติยิงเลยแล้วกันนะ ตอนนี้เราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะ 1 ป้อมนะของเรานะ เลนเรา เลนอื่นเขาได้กันหมดแล้วนะ <laughs> ตอนนี้วีล่าก็เข้าไปตี dark กันนะ เราก็ไปช่วยเสริม damage เพื่อที่จะได้ตีเสร็จไวๆ ส่วนเลนอื่นก็ยังสถานการณ์เงียบๆอยู่นะ creep ถือว่าดันสูงมากนะตอนนี้ ตอนนี้ทางนาคอสก็กำลังตีอบิสดากอนเราก็ไปช่วยเติมนะ ส่วนตรงกลางก็กำลัง อย่างเชิงกันอยู่นะ ยังไม่ถึงขั้นบวกกันนะ เราก็ มารีบเอาอบิสก่อน ตอนนี้ตีรี่ก็เห็นเราเอาอบิสดากอนกับนาคอสแล้วนะ ก็จะมา ลาดนะ แต่ว่าก็ลาดไม่สำเร็จนะ ทางนาคอสก็จัดการอบิสดากอนไป เรียบร้อยก่อน เฮ้ย นาคอสโดนตีรี่คิว โอ้ เราก็นึกว่าตีรี่จะถอยลงไป โอ้โห โอ้โห โอ้ตามติด ตามติด ตามติดแม่ โอ้โห ตายไปเรียบร้อย ข้างบนก็เหมือนจะเริ่ม บวกกันแล้วนะ ข้างบนก็เหมือน
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ระหว่างนี้ข้างบนก็เริ่มบวกกันแล้วนะ โอ้โห เริ่มมีคิวกันแล้ว เราก็ ดันป้อมชิวๆเลยนะ ดันป้อมไป พยายามทำเลนนะตอนนี้เรา ถ้าอยู่ข้างบนกันหมดข้างล่างก็น่าจะว่าง มีโอกาสก็เดี๋ยวขอตีดักหน่อยแล้วกันนะ คิดว่าน่าจะตีได้นะ นาคอสก็มาช่วยพอดีนะ
ดักแบบ ใช่
ตีดักเรียบร้อย ต่อไปก็เดี๋ยวไปเอาอาบิสกันนะ เห็นมุมค่อนข้างดี เดี๋ยวเรา ตีกันเลย มีอยู่ข้างล่าง3นะ แล้วก็มีข้างบนบัตเตอร์ฟลาย บัตเตอร์ฟลายน่าจะไม่มาทางนี้นะ อาบิสก็ตีเรียบร้อยแล้วนะฮะ ข้างล่างก็ดูเหมือนจะเริ่มดูเดือดแล้วนะ เริ่มมีไฟกันแล้วนะ เดี๋ยวเราลงไปเติมข้างล่างกัน ดูท่าทางคงไม่ต้องถึงมือเราแล้วมั้งนี่ อุ้ยตกใจนาคอส เด็กต้ากำลังตีอยู่กับวีล่านะ เดี๋ยวเราค่อยๆต่อเด็กต้าไปนะ อุ้ยเด็กต้ามาหาเราแล้วนะ น่ารอดแล้วนะ เรียบร้อย เรียบร้อยฮะ double kill ตอนนี้ก็เหลือยุ้ยคนเดียวนะ นั่นไงยุ้ย โอ้โห ไกลไปหน่อยเอาไม่ได้นะ จังหวะนี้เราก็ เคลียร์ creep นะ ดันเลนขึ้นไป เดี๋ยวเราไปขโมย buff สักหน่อยหนึ่ง โอเค ตีป้อมเลยนะ ไม่ต้องเอา creep เพราะว่าเราสามารถตีได้อยู่แล้ว เดี๋ยวนิดเดียว อีกนิดหน่อย เรียบร้อย ตอนนี้ป่าด้านบนก็เริ่มบวกกันแล้วนะ ส่วนเราก็ยังมีจังหวะที่จะเอาป้อมได้ป้อมหนึ่ง ตอนนี้ก็ได้มาอีกป้อมหนึ่งแล้วนะ ก็เดี๋ยวค่อยๆเคลียร์ creep แถวๆนี้ไปก่อนนะ พอดูฝั่งตรงข้ามนี้ตายเยอะ แต่ว่าเราก็ยังเข้าไปเอาตีรี่ไม่ได้นะ เพราะว่าเขาตีไวกว่า ก็มีคนสร้างจังหวะให้เรา ระหว่างนี้เราก็พยายามดันดันดันไปก่อน ดูนะ นี่โดนไปแค่นิดเดียวเองนะเนี่ยตีไม่ทัน ตอนนี้วีล่าก็เข้าไปเปิด dark แล้วนะเราก็ไปช่วยเติม damage ต่อ หวังว่าจะเอา dark ได้นะ ฝั่งศัตรูก็เริ่มเข้ามาบุกมาทางป่าแล้วนะ โอ้นาคอสตายแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด็กต้าเด็กต้าโอ้ยตีเด็กต้าไม่ตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้เอาไหมล่ะ
เกือบโดนเด็กต้าฆ่าตาย ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเขาก็เริ่มเหมือนจะเอาอาบิสนะโอ้ฝั่งเราก็เข้าไปเปิดแล้วตายแล้วนะ โอ้ยิงไม่ถึงนะเดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะมีจังหวะพอคิวไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายหมดตายหมด
โอ้ยไม่ได้
เมื่อกี้จังหวะเราก็ช่วยได้ไม่เยอะนะเพราะว่ามันอยู่ในมุมที่ไม่สวยมากนะ ตอนนี้ก็ถือว่าทีมฝั่งตรงข้ามนี้เอาลงยากแล้วนะทางเด็กต้าก็คิวยากนะ โอ้บัตเตอร์ไฟมาบัตเตอร์ไฟมาโอ้โหโอ้ตายไปนะบัตเตอร์ไฟเฮ้ยเด็กต้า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 นั่นไง เฮ้ยหนีหนีโอ้โหเกือบไม่รอดนะ
โอ้ โอ้
โดน2ทีตาย แรงมากครับตีรี่ เฮ้ยตีรี่คิวหมด โอ้โหดูเงินตีรี่
เจดีค่าแปดแล้ว
ตอนนี้ก็เหมือนจะเกิดไฟแล้วนะ ฝั่งตรงข้ามเริ่มมาอย่างเชิงแล้ว เตรียมบวก เฮ้ยโอ้โหบัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟโอ้ยเราไม่ทันได้ยิงอะไรเลย โดนอาญาเปิด การมองเห็นนะแล้วก็บัตเตอร์ไฟกับเด็กต้าก็เข้ามาเติมอย่างรวดเร็ว <laughs> เราก็ทำอะไรไม่ได้นะ ตอนนี้บัตเตอร์ไฟก็กำลังดัน creep เลนบนนะเราก็ จะไปเก็บ kill บัตเตอร์ไฟให้ได้นะบัตเตอร์ไฟเริ่มจ้วงทีมเราแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้โอ้โห เราก็เสียนาคอสไป1คนนะเมื่อกี้ ตอนนี้ทีมตรงข้ามนี่ก็มาออตรงกลางแล้วนะเหมือนจะพยายามดันป้อมให้มันแตก บัตเตอร์ไฟก็ไปข้างล่างเดี๋ยวเรามาเตรียมรอตี มาแล้วนะยุ้ยก็ปา skill มาใหญ่เลย ตอนนี้ก็เสียป้อมล่างไป1ป้อมแล้วนะ ม่วงก็เข้าด้วย ทีมเราค่อนข้างเริ่มสู้ยากแล้วนะ ฝั่งนู้นตีค่อนข้างแรงเลยเราก็ ทีมเราก็ยืนได้ไม่นานนะ ตัวค้ำ เราก็ต้องอาศัยจังหวะเอา ตอนนี้เราก็ได้ดาบแดงแล้วนะ
Our base tower is under attack.
โอ้
The thread of fate listens to my command.
ต้องระวังตัวเด็กต้านะ เด็กต้าชอบเดินมาปาดหัวเรา นะ
I'll let my cannons do the talking.
ทางด้านล่างก็เตรียมบวกกันนะ บัตเตอร์ไฟกระโดดเข้าไปหาวีล่าแล้ว แล้วก็ฆ่าวีล่าพร้อมกับนาคอสไปด้วยนะ ตอนนี้เราก็ต้องระวังบัตเตอร์ไฟนะ ถ้าเกิดกระโดดมาจ้วงเรานี่ตายแน่นอนนะ ไม่ทำอะไร เด็กต้าก็ถึกเหมือนกันนะ ก็ต้องระวัง เราพยายามที่จะไม่เข้าใกล้เด็กต้านะ ถ้าเป็นไปได้ พยายามที่จะไม่เข้าใกล้ทุกคนนั่นแหละนะ ตอน นี้ creep ก็ลงมาถึงหน้าบ้านเราแล้วนะ
My life is 5% luck and 95%
ค่อนข้างที่จะอันตราย เราก็พยายามเคลียร์ creep เท่าที่เคลียร์ได้นะ แต่ว่าออกไปไกลก็ไม่ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวฝั่งนู้นจ้วงตาย โอ้โห ยุยปลาทีเดียวนี่เลือดหายไปเยอะเลยนะ กลับมาเติมมานาก่อนนะ คือตอนนี้พยายามอย่าผีผามมากอะเรา
Life on the street is never easy.
ถ้าเกิดเรามีโอกาสชนะไฟท์นะ ก็มีโอกาสจบเกมได้ แต่ว่าตอนนี้ต้องระวังอย่างมากเลย แต่ละคนก็บางๆกันทั้งนั้น ตอนนี้ข้างล่างเริ่มบวกกันแล้วนะ ข้างบนก็มีบวกเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปช่วย โอ้ ไม่ทันนะ
I'll protect you.
ดักรอเผื่อมันเดินมาตรงนี้นะ เอ้าไม่มานะ
Information is key.
เด็กต้าไปแล้ว เด็กต้าก็ไปเคลียร์คลิปเลนบน
I'll let my cannons do the talking.
ก็ยังต้องระวังบัตเตอร์ไฟนะ นั่นไง
Time to gather some intel.
เขาน่าจะอยู่แถวๆ dark กันนะ เข้าใกล้ไม่ได้เลยนะ มุมไม่สวยเลย โอ้โห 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 บัตเตอร์ไฟกระโดดมา เอาได้ไหม เอาได้ไหม ไม่ได้ โอ้โห เกือบตายแล้ว เด็กต้า จะโกงไปไหน เด้งเลือดโหดมาก ถ้าเกิดเป็นตัวอื่นแบบทั่วไปนะ เมื่อกี้ ตายไปละ ตอนนี้ทีมเราก็คุม dark อยู่นะ กำลังพยายามที่จะจ้องเอา dark แต่ก็อุ้ยเด็กต้ามานะ เด็กต้ามาแล้ว พยายามที่จะคิวเด็กต้า โอ้โห ดูเด้งเลือด ดูโกงจัด ตายซะ เดี๋ยว บัตเตอร์ไฟมา บัตเตอร์ไฟมา อุ้ย บัตเตอร์ไฟจ้วงวีล่าไปแล้ว เรียบร้อย ตอนนี้ฝั่งนู้นเหลือ3คนแล้วนะ น่าจะจบได้นะ เดี๋ยว
Insight gained. Observation.
เอาแล้วนะ เหลือยุ้ยกับซีรีส์น่าจะเอาอยู่นะ น่าจะเอาอยู่นะ อันติเราก็มาแล้ว เอาเลย อุ้ย จบได้ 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 ยิงบ้าน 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 เอาไปยิงคลิปเพื่อ ยิงบ้าน เออ จบสักที